คำถามข้อสุดท้ายนะคะ ปกติเราจะสงวนพื้นที่ไว้ให้สำหรับการออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งครั้งนี้ทำในสิ่งที่แตกต่างใช่ไหมคะอาจารย์อดัม อาจารย์อดัมไปโพสต์บน Facebook ไว้นะคะว่าเราจะมาตอบคำถามเรื่องการออกเสียงภาษาอังกฤษ ใครมีคำถามก็สามารถ list คำที่มีปัญหาลงมาเรื่อยๆได้เลย ซึ่งเราก็ได้คัดเลือกมาแล้วดังต่อไปนี้ค่ะ
เอาคำแรกนะครับ ทางเดินนะครับก็คือ aisle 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 นะครับ A I S L E S ไม่ออกเสียงนะครับ aisle อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันพ้องเสียงกับคำว่า I S L E ที่แปลว่าเกาะเล็กๆนะครับ isle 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 แล้วก็พ้องเสียงกับคำว่า I will ที่พูดรวมกันเป็น I'll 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 อย่างนี้นะครับ
อืม
I'll go to a little isle that has an aisle in the store. I'll go to a little isle that has an aisle in the store อะไรเงี้ยจะไปเกาะเล็กๆ ที่มีทางเดินในร้านเล็กๆนะครับ
นี่แต่งสดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ isle ก็ออกเสียงอย่างนี้นะครับ ลงท้ายด้วย l isle isle นะครับ เหมือนจะมียอยักษ์ตรงกลางด้วย isle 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 นะครับ
Aisle ค่ะ
คำต่อไปนะครับคือคำว่า genuine genuine genuine
อืม
genuine You are a very genuine person.
Thank you
ตรงกันข้ามกับ fake นะครับ You are a very fake person โอ้โห
ว่าแล้วเชียว
แรงนะครับ คุณแสแสร้งนะครับ แต่ถ้าเป็น genuine ก็เป็นคนที่แบบจริงใจนะครับ
อ่า
จริงใจนะฮะ
ค่ะ
อ่าก็จะเป็น genuine genu- genuine หรืออาจจะแปลว่าของแท้ก็ได้นะครับ This is genuine leather เหมือนคำว่า
ค่ะ
authentic authentic authentic
อืม
authentic genuine นะครับ
ซึ่งคำนี้เป็นคำที่ถ้าเห็นคำเขียนเฉยๆ อาจจะอ่านยากตั้งแต่ครั้งแรก เพราะว่าเคยเห็นคนอ่านคำนี้ผิดเยอะมากเลยนะคะ
ยังไงครับ
กินนิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิน กิน G ออกเป็น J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  นะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับอ่าจอจาน แต่ว่ามันจะเป็นเสียงก้องเป็น J J J จอจานจอจานจอจานอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
genuine genuine นะครับ genuine ต่อไปนะครับคำว่าหัวหอมนะครับ
ค่ะ
onion onion onion
อ่า ไม่ใช่ onion
onion ก็ง่ายๆนะครับ พูดว่าพูดว่า un แล้วก็ yen เป็นยอยักษ์สระเอะนอหนูนะครับ
อัน เยิน
yen onion onion un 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 onion onion un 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 onion onion.
อันเยิน
Do you like to eat onions?
ค่ะ
Do you like to eat onions?
ค่ะ No, not really.
Not really.
Nah.
<laughs> ต่อไปนะครับคำว่า
<laughs>
church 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 นะครับมี ch ต้นคำและท้ายคำด้วย church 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 นะครับ สั้นๆ ดุดุหนักแน่นนะครับ cha cha church cha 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 church church ก็คือเสียง ch นั่นเองนะครับ ซึ่งไม่เหมือน sh ที่ลากออกไปยาวๆได้นะครับ ถ้าออกเสียงเป็น church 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 ก็จะเป็น sh ทั้งคู่นะครับเอาเป็น
ค่ะ
church church อย่างนี้นะครับ church
อืม ค่ะซี เอส ทั้งหน้าแล้วก็หลังค่ะ
ใช่ครับ
อ่า คำต่อไปค่ะ
really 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 นะครับ ขึ้นต้นด้วย r นะครับ ซึ่งการออกเสียง r อาจจะยากสำหรับคนไทยเพราะว่าภาษาไทยไม่มีนะครับ มีแต่รอเรือ แต่ส่วนใหญ่คนไทยไม่ออกเสียงรอเรืออยู่แล้วนะครับ ก็ออกเป็น
เลียลี่
ลิลี่ก็คือดอกไม้ลิลี่นั่นเองนะครับ
Lily
แต่ต้องพูดว่า ra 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 really นะ
R
ra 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 really นะครับ
R
วิธีออกเสียง r นะครับ สั้นๆ ก็คือห่อลิ้นนะครับในปากอย่างนี้นะครับ แล้วก็พูดสระอูนะครับ ซึ่งอูนั้นก็จะกลายเป็นเอนะครับเป็นเป็นการจูนเสียงอูเป็นเอนะครับ ด้วยลิ้นนะครับ
อืม
เออเออเออเสร็จแล้วก็เป่าลมออกไปเบาๆนะครับอ่าผ่านลิ้นตัวเองนะครับ เป็น
ค่ะ
ra
ค่ะ
ra
ค่ะ
ra อย่างนี้นะครับ ra
R
ra
R
ra
R
ซึ่งมันจะเป็น really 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 นะครับ ตามด้วย l really
ค่ะอ๋อออกเสียงยากอยู่นะคะ
really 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 ถ้าจะบอกว่ามันร้อนจริงๆ
Really
it's really hot it's really hot it's really hot it's ra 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 really hot really hot really hot นะครับสำหรับวันนี้จะมีแค่นี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าเห็นว่ามีหลายคำที่ท่านผู้ชมอยากจะออกเสียงให้ชัดเวอร์นะครับ
ใช่ค่ะ ได้ประโยชน์มากเพราะได้เรียนรู้ทีละหลาย ๆคำเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์หน้า Facebook เอาไว้นะคะ แล้วก็รอดูค่ะว่าเมื่อไหร่อาจารย์อดัมโพสต์เนี่ย ก็เข้ามาถามในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ Yep yeah yes สามารถใช้แทนกันได้ทุกโอกาสไปหมดหรือเปล่าคำไหนเหมาะกับโอกาสไหนมากที่สุดค่ะ
เอ่อเย็บก็คือเย็บผ้านะครับ ส่วนคำว่าแย่ก็คือแย่มากๆนะครับ
นี่คุณเมื่อใช้เวลาเมื่อกี้ที่ฉันอ่านคำถามเนี่ยคิดมุกอยู่ในหัวใช่ไหมคะ
ใช่กำลังคิด คิดมุกขึ้นมานะครับ คิดว่ามุกแป๊กแน่นอนนะครับแต่ว่า
ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะดิฉันไม่เคยคาดหวังอะไรจากคุณอยู่แล้วแต่เอาเป็นว่าโอเคอย่างน้อยก็มีความพยายามนะคะ
เอ่อ